สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีบมาบอกว่าวันนี้คุณสามารถโทรหาเราฟรีผ่าน Line Business ได้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าของเรานะครับที่ต้องการจะโทรสอบถามเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคารับซื้อสินค้านะครับผมสอบถามเส้นทางนะครับหรือต้องการจะจองคิวจัดเก็บนะครับผมวันนี้คุณสามารถโทรหาเราฟรีผ่าน Line Business ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนการโทรหาเราฟรีผ่าน Line Business นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับผมขั้นตอนที่1นะครับลูกค้าสามารถกดเพิ่มเพื่อนกับเราได้เลยนะครับผมเป็น ID Line นะครับใส่ไปได้เลยนะครับ ID Line ของเรานะครับ @CWRECYCLE นะครับผมจากนั้นกดค้นหาคุณก็จะพบ Line ของเรานะครับกดเข้ามาเลยคุณจะพบฟังก์ชันต่างๆนะครับที่อยู่ในฟังก์ชัน Line ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นอันที่1ลิงก์ไปในเพจ Facebook นะครับผมสามารถกดไปหา Facebook ของเราได้เลยอันที่2ลิงก์เข้าไปใน Channel YouTube ของเรานะครับผมอันที่3ก็คือหากท่านที่ต้องการทราบเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ตั้งร้านหรือแผนที่การเดินทางมาที่ร้านนะครับคุณสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการโทรหาผมดีกว่าขั้นตอนง่ายนะครับลูกค้าแค่กดตรงรูปโปรไฟล์ของผมนะครับกดเข้าไปได้เลยจากนั้นนะครับมันจะขึ้นรูปหน้าโปรไฟล์มาคุณก็แค่กดคำว่าโทร เท่านี้เองครับง่ายๆคุณก็สามารถโทรหาเราฟรีได้แล้ววันนี้นะครับผมผ่าน Line Business ครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ